อัปเดตรถเข้าใหม่ให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น crossover ที่เป็นตัวพิเศษเลยนะคะกับ Toyota Corolla Cross 1.8 GR Sport ค่ะ มาในปี 2023 จดทะเบียนปี 2024 เลยราคาประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 300,000 บาท และที่สำคัญได้ไมล์ใช้งานแค่หลักหมื่นเท่านั้น พร้อมฟังก์ชันจัดเต็มเลยกล้อง 360 องศาจอทัชสกรีน เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหลังคาสลูปมีมาให้แล้ว นี่คือสภาพแรกเข้านี่ค่ะคุณพี่ขาวันนี้นุชมาแนะนำเลยสำหรับใครมองหารถ5ที่นั่งไว้ใช้งานหรือว่าเป็น crossover มือ2นะคะที่มาพร้อมความคุ้มค่า แนะนำอีกหนึ่งรุ่นเลยคันนี้เป็นตัวไฮบริดบวกกับเบนซินนั่นเองนะคะคุณพี่รายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV มือ 2 กับนุชเพชรยนต์นั่นเองนะคะวันนี้มาอยู่กับนุชในวันที่ 13นะคะเดือนมิถุนายนสำหรับพี่ๆที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่เนี่ยคะบอกเลยว่าในช่องนุชมีอัปเดตรถเข้าใหม่ให้พี่ๆได้รับชมกันอีกแล้ว กับที่อยู่ตรงหน้านุชนี้เลยเนี่ยค่ะได้เป็นตัวพิเศษและราคาประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 300,000 กว่าบาทเลย เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก Cross นั่นเองค่ะ คุณพี่คันนี้ได้เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 GR Sport มาในปี 2022 นี่คะจดทะเบียนปี 2023 นะคะคุณลูกค้าจ๋าคันนี้บอกเลยว่าสภาพเนียบมาก ใช้งานมาแค่มือเดียวไม่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ คันนี้มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็มเลย กล้อง 360 องศานะคะหรือว่าจะเป็นหลังคาสลูป จอกลางมีกล้องถอยหลังเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto เกียร์อัตโนมัติมีมาให้แล้วนี่คะสำหรับรุ่นนี้และที่สำคัญได้ Air Auto มาแล้ว ดิสเบรก4ล้อมาแล้วเรียบร้อยค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานกันบ้างเนี่ยฝากพี่กดติดตาม แล้วชมคลิปนี้ให้จบเลย เดี๋ยวนุชจะพาชมรายละเอียดรอบคันดูกันเลยว่า เพชรยนต์รับรถเข้ามาสภาพเป็นยังไงบ้าง บอกก่อนเลยว่ายังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้สปายังไม่ได้ทำอะไรเลย รถเพิ่งจอดเมื่อวานนี้มารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนเลยนะคะด้านหน้าตัวรถดีไซน์ด้วยกระจังหน้าสีดำหล่อๆแบบนี้เลยคุณพี่ขานะคะ เป็นสีดำแบบเงาวับแบบนี้เลย มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกแบบ LED มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะรอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีริ้วรอยรักยิ้มอยู่สภาพเดิม กล้องรอบคันมีมาให้แล้ว กระจังหน้าอยู่สภาพที่สมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวเลยเนี่ยค่ะและในส่วนของรายละเอียดโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำมาแน่นอนคุณพี่ขาเป็นพลาสติกสีดำอยู่สภาพเดิมแม็กลายสปอร์ตหล่อแบบนี้นะคะแม็กลายพิเศษของเขาเลยเนี่ยค่ะขอบ 18 อยู่สภาพที่สมบูรณ์แล้ว ไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมาเลยนะคะคุณพี่ดอกยางได้ยางปี 2022 มานี่คะเดี๋ยวดอกยางนุชดูแลให้มาในวันปล่อยรถเลย ภายในโป่งซุ้มล้อช่วงล่างนี่คะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนเราการันตีให้ความสวยความเดิมคันนี้ ไมล์ใช้งานวิ่งไป 50,000 กิโลเท่านั้นคุณพี่ขาราคาป้ายแดงเปิดขายอยู่ 1,254,000 กว่าบาท วันนี้เพชรยนต์จัดราคาให้เลยนะคะสุดพิเศษเลย 889,000 บาทเท่านั้น ราคาหายจากป้ายแดงไปถึง 300,000 กว่าบาทคุ้มค่าแน่นอนคุณพี่นะคะสำหรับใครมองหารถมือ 2 คุณภาพเกรด A อยู่นะคะแนะนำเลยคันนี้อ่ะมากันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างค่ะ เป็นสีดำเงาเงาหล่อๆแบบนี้เลย มาพร้อมเนี่ยค่ะเป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาแล้วกล้องมองข้างนะคะคันนี้มีกล้องให้รอบคันเลยเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสวยเลยนี่นะคะสวยเนียนกริบเลย และคันนี้เป็นรถประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ เป็นตัวไฮบริดบวกกับเบนซินนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าความใช้งานเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนคุณพี่ ด้านข้างตัวรถนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะคะ ตามอายุการใช้งานเดี๋ยวนุชเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้ นี่เลยเหลี่ยมสันตัวสีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ มือเปิดได้เป็นสีขาวมุกเลยนะคะคุณพี่กระจกรอบคัน part เดิมติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วแบบนี้ และภายในนี่คะคุมโทนด้วยสีดำนะได้เป็นเบาะหนัง สีดำปรับไฟฟ้าด้านคนขับมาให้แล้วตัวเบาะหนังไม่มีริ้วรอยช้ำได้เป็นเบาะหนังลายพิเศษ GR มีมาให้แล้วนี่นะคะสวยเลยเกียร์ออโต้นี่คะคันนี้มาพร้อมแอร์ออโต้แล้วเรียบร้อยจอกลางมีกล้องถอยหลังกล้องรอบคัน เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้พวงมาลัย multifunction มีมาให้ครบเลยและไม่พอเท่านั้นค่ะ คันนี้ยังได้ในส่วนของหลังคาสลูปมีมาให้แล้วรอแบบนี้เลยคุณพี่ขาโอ้โหนี่ ภายในสะอาดสะอ้านสวยเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยกันเลยคอนโซลหน้าสภาพเนียบเลย ใครมองหาอยู่นะคะ GR มือ2นะ วันนี้นุชแนะนำเลย คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานนะคุณพี่ขาโอ้โห เป็นรถหน่วยงานโตโยต้าใช้งานเองเลย เพราะฉะนั้นนะคะเข้าศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอนคุณพี่ขาไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องของตัวโครงสร้าง ไมล์แท้แน่นอนรับประกันให้เลยนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างนะซอกประตูดูจากตัวน็อตได้เลย ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนค่ะคุณพี่น็อตนะคะอยู่สภาพเดิมแบบนี้นี่น็อต เดิมโรงงานรอบคันแผงประตูสีดำเรียบเนียนน็อตโครงสร้างเมคอาร์คต่างๆ เดิมครบหมดเลยนะคะคุณพี่ภายในสะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้เลยเสาบีด้านข้างน็อตเดิมค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะน็อตอยู่สภาพเดิม แผ่นเพจวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถเช็คตัวเครื่องตัวถังได้แน่นอนชัดเจนเลยนะคะสำหรับใครมองหาอยู่นะคะรถ 5 ที่นั่งหรือว่าเป็นครอสมือ 2 นะ ตัวนี้คือตัวพิเศษเลย GR Sport ค่ะ มากับราคา 889,000 บาทเท่านั้นนี่ค่ะรถปี 2022 นะ จดทะเบียนปี 2023 ด้วยเนี่ยค่ะสำหรับรุ่นนี้ไมล์ใช้งาน 50,000 โล ภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางตัวเบาะยังพับลงได้เก็บสัมภาระได้อีกมากมายกันเลย กว้างขวางมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วเรียบร้อยภายในนั่งสบายๆกันเลยคุณพี่ขาโอ้โห คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มแน่นอน ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 300,000 กว่าบาทกันเลยคุณพี่ขาและมาหานุชออกรถฟรีดาวน์ด้วยเนี่ยค่ะผ่อนต่อเดือนประมาณ 14,000 15,000 เท่านั้นคันนี้ ซอกประตูนะคะตัวน็อตอยู่สภาพเดิมไม่มีริ้วรอยช้ำเลยน็อตเดิมโรงงานกริบแบบนี้ค่ะคุณพี่นี่นะคะ แผงประตูด้านข้างเรียบเนียนสวยๆกระจกรอบคัน part เดิมมาให้แล้วนะคะพี่ๆท่านไหนมองหาอยู่นะคะ GR Sport มือ 2 อยากแนะนำมากเลยนะคะ ได้เป็นรถ 5 ประตูแบบนี้ไปใช้งานรอเลย ในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหลังนะคะไฟท้ายไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวหรือว่าการโดนเปลี่ยนมาแน่นอน กันชนอยู่สภาพสมบูรณ์เลยกล้องถอยหลังมีมาให้โลโก้ต่างๆ อยู่สภาพครบนะคะที่ปัดน้ำฝนเดิมกระจกด้านหลัง part เดิมแล้วเรียบร้อยสปอยเลอร์หลังหลังคาต่างๆ มีมาให้ดูแบบนี้เลยคุณพี่ขาโอ้โห ตัวรถไม่มีตำหนิเลยใครมองหาอยู่นะคะรีบจับจองกันเข้ามาได้เลยคันนี้สภาพสวย 100%แน่นอนค่ะคุณพี่ มาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง ประตูด้านหลังเปิดปิดแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเปิดขึ้นมาแล้วห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางแบบนี้เลย มีที่บังอาหารเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้โครงสร้างด้านหลังนี่เลยนะคะน็อตต่างๆนะคะ ตัวโครงสร้างไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะอยู่สภาพเดิมไฟท้ายไม่มีการโดนเปลี่ยนมา นี่เลยนะคะน็อตอยู่สภาพเดิมนะคะโอ้โห สวยขนาดนี้ไม่ได้แล้วคุณพี่ขาจองในคลิปนี้รับไปเลยค่ะคุณพี่นะส่วนลดอีกมากมายเดี๋ยวนุชดูแลให้นี่เลยนะสวยมากคันนี้ไม่อยากให้พี่ๆ FC ได้พลาดเลยนะคะ อยากขายให้ FC น้องนุชมากๆเลยคันนี้ใครมองหาอยู่นะคะรีบโทรเข้ามาได้เลยคุณพี่ 091 นะคะ 444 7982 นุชเพชรยนต์ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสคุณพี่ขารถของเราคัดมาให้แล้วคุณภาพเกรด A แน่นอนและอีกหนึ่งคันเลยคลอสคันนี้นะคะ คุณภาพเกรด A 100%นะคะโบกซุ้มล้อไม่มีรอยพลิกคว่ำมา ได้เป็นแม็กลายสปอร์ตหล่อแบบนี้ลายพิเศษมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารกว้างขวางแอร์ตอนหลังมีมาให้ซอกประตูทั้งสองข้างน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนน็อตแท้โรงงาน 100%เลยคุณพี่คะเหลี่ยมสันรอบคันสภาพสวยกริบแบบนี้ และในส่วนของรายละเอียดฟังก์ชันด้านหน้าเดี๋ยวพาดูนิดนึงนะคะ คุณพี่เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันก่อนนี่เลย ซอกประตูเสาบีนะคะน็อตอยู่สภาพเนี้ยบมากเลยเดิมโรงงานค่ะนี่โครงสร้างสติกเกอร์ต่างๆ มีให้เห็นแบบนี้เลย ไม่มีการแกะไขงัดแงะนะคะ ภายในสวยออปชั่นจัดเต็มมาให้เลยนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องโชว์นิดนึงนะสำหรับรุ่นนี้อะสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ คันนี้เรือนไมล์โชว์คือเรือนไมล์แท้โรงงานแน่นอนค่ะ คุณพี่คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถของ Toyota ใช้งานเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าจะสบายใจได้เลย ในเรื่องของบอดี้โครงสร้างต่างๆนะคะ Toyota ใช้งานเองตรวจสอบศูนย์เองเลย คุณพี่คันนี้ไมล์แท้ 56,650 กิโลค่ะ ไมล์แท้โรงงาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง Siri รับสาย เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ระบบช่วยจอดแบบอัตโนมัติมีมาให้แล้ว Fusion Control มีมาให้ ระบบในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธวิทยุ Siri สั่งงานด้วยเสียง Apple CarPlay มีมาให้นะคะแล้วก็ระบบนำทางนะเชื่อมต่อ Android Auto มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแอร์อัตโนมัติแบบนี้เกียร์ออโต้อีกด้วยเนี่ยค่ะสวยเดิมเลยสำหรับตัวเบรกนะคะ จะอยู่ตรงเท้านะสำหรับรุ่นนี้นะคะโอ้โห ถือว่าออปชันที่มีให้มาครบมากๆเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ในส่วนของกล้องถอยหลังให้ดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคุณพี่ นี่กล้องถอยหลังมีกล้องรอบคันมาให้แล้วนี่คะนี่เลยกล้อง 360 องศามีมาให้เพิ่มเติมแล้ว ระบบรักษาความปลอดภัยมาจัดเต็มมากสำหรับรุ่นนี้นะคะแล้วก็หลังคาสลูปมีมาให้รอๆแบบนี้เลย โอ้โห ครบเลยคันนี้ 889,000 บาท เรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000ถึง 15,000 เท่านั้นเลย ดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยเริ่มต้น 2.69%นะคะพี่ๆท่านไหนมองหาอยู่นะคะติดต่อนุชเข้ามาได้เลยค่ะ Toyota Corolla Cross 1.8 GR Sport รถสวยคุณภาพเกรด A แน่นอนคันนี้ได้ไปคุ้มค่ากันเลยนะคะพี่ๆคะถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้ ว่าสภาพยังอยู่สมบูรณ์แค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ เป็นเครื่องเบนซิน 4 สูบนะคะประหยัดแน่นอนคันนี้นะคะ ใช้งานกับตัวไฮบริดอีกด้วยนะคะ มอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองคุณพี่คะอัตราสิ้นเปลืองได้ดีมากเลยนะสำหรับรุ่นนี้อยู่ประมาณ 23-24 กิโลลิตรกันเลยนะคะสำหรับใครอยากใช้งาน รถคุ้มค่าคุ้มราคาแนะนำเลย ภายในหน้าห้องเครื่อง ไม่มีการโดนชนมาคานหน้าอยู่สภาพเดิมนะคะตัวน็อตต่างๆ มีมาให้ครบแบบนี้แล้วน็อตยึดฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิมๆโรงงานเมคอาร์คเนี่ยนะคะหรือว่าแผ่นกันความร้อนอยู่สภาพที่สมบูรณ์แล้ว ใครมองหาอยู่นะคะกับ Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 GR Sport คันนี้ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนราคาประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 300,000 กว่าบาทกันเลย และที่สำคัญได้ไมล์ใช้งานแค่หลักหมื่นเท่านั้นคุณพี่คะคันนี้ไมล์แท้โรงงาน 50,000 โลสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรติดต่อนุชเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสนใจก็สามารถโทรล็อกสิทธิ์ไว้ก่อนได้เลยนะ เดี๋ยวเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่อีกด้วยนะสนใจโทรได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถ crossover มือ 2 เข้าใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ